สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลิดาจะพาไป วันนี้พี่ลิดาจะพา travel นะคะ พาเที่ยวเมือง Ålesund นะคะ Ålesund ค่ะ Ålesund ทำไงเอ่ย ทำมาเที่ยวเมือง Ålesund นะคะ นี่ค่ะเมือง Ålesund นะคะ แล้วก็เรากำลังเดินหากับข้าวกินกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ที่เมือง ที่เมืองคือเมือง Ålesund นะคะ ที่จะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ว่าจะ พาไป แต่วันนั้นไม่ได้พาขึ้นไปทานอาหารที่ยอดเขานะคะ ที่วิวนะคะแล้วพี่ลิดาจะพาไปนะคะ ที่วิวที่ยอดเขานะคะ ตรง เห็นไหมคะข้างบนนั้นอะ ตรงเดี๋ยวนะคะพี่ลิดาจะให้ดูเห็นไหมคะน่ะที่ร้านอาหารกับข้าวนะคะบนยอดเขานั้นนะคะ เมื่อปีที่แล้วพี่ลิดามายังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ปีนี้เขาเปิดแล้วนะคะ ก็เลยอยากกลับมาเที่ยวอีกนะคะ เพราะปีที่แล้วมาพักแค่คืนเดียวแล้วก็รีบไปเลยนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะนี่ค่ะ มาดามลิดานะคะ มาดามลิดา มา Ålesund กันนะคะมาเที่ยว Ålesund กัน กำลัง เดินหาร้านอาหาร ทานข้าวกันนะคะเพราะว่าเมือง Ålesund นะคะ <laughs> ว่า มันเป็น ร้านอาหารของไทยนี่เดี๋ยวก็เอาพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ธิดา ต้องหาร้านอาหาร ทานปลานะคะ มาดูด้วยกันนะคะ ที่คงเป็นแถวนี้นะมั้งคะ ร้านนี้เราเคยมานั่ง แต่ vi har vært her kjære husker du vi sitter her Husker du vi sitter her นี่มันเป็นร้านอาหาร ที่พี่ระดาเคยมานั่งตอนนั้นนะคะ นี่คือเมือง Ålesund นะคะ Ålesund ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม เป็นทางใต้ของ Norway วันนั้นพี่ลิดามาทำ ยูทูบไม่ได้ทำยูทูบเบอร์นะคะ ที่ Ålesund ที่ว่าไม่ได้ทำนะคะ เนี่ยพี่ลิดาจะขึ้นไปทานอาหารบนนั้นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ สวัสดีนะคะ แล้วมาดูกันคลิป2ค่ะ ไป